หนูชื่อสิตาค่ะมอนค่ะชื่อเล่นชื่อปุ๊บปิ๊บอายุสิบเจ็ดค่ะเอ่อจริงๆแล้วหนูเรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เด็กเลยค่ะก็คือหนูเรียนโรงเรียนไทยมาก่อนตอนเด็กๆเลยแล้ววันป ห้าหนูก็ย้ายมาอินเตอร์พอหนูย้ายมาอินเตอร์เสร็จปุ๊บหนูก็ย้ายไปอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้พอหนูกลับมาจากอังกฤษหนูก็เหมือนมาสอบเทียบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เจียวทงนะคะเรียนเป็น pre-college ค่ะแล้วก็เพิ่งจะได้ offer เพิ่งจะติดที่มหาลัยเจ้อเจียงค่ะแล้วก็เมื่อกี้เลยเพิ่งประกาศว่าติดที่เซี่ยงไฮ้เจียวทงด้วยก็รู้สึกว่าแบบเออมหาลัยในอังกฤษในอเมริกาอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ตอบโจทย์เราแล้วตอนนั้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเราอยากเรียนภาษาจีนเพราะภาษาอังกฤษอะเราได้อยู่แล้วแล้วภาษาจีนตอนนั้นมันกำลังแบบเหมือนช่วงนี้มันมาแรงด้วยอะค่ะแบบเขาเรียกไงเศรษฐกิจจีนก็โตทุกวันแล้วแบบพ่อพ่อหนูก็เป็นคนชอบแบบฟังพอดแคสต์ฟังอะไรเกี่ยวกับเศรษฐกิจเลยเขาก็จะอัปเดตทุกวันเขาก็แบบเอออยากให้ไปเรียนที่จีนเพราะว่าเศรษฐกิจดีนะ แล้วก็คนจีนเขาก็แบบเป็นมิตรกับคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วยิ่งมีโควิดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเศรษฐกิจที่ฝั่งยุโรปฝั่งอังกฤษมันมันตกเยอะมากแล้วมันก็มีการเหยียดอะไรเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นแบบไม่สามารถจะไปเรียนได้คือปัญหาเยอะมากเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันไม่น่า work แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยย้ายมาที่ฝั่งจีนดีกว่าก็เลยตัดสินใจเริ่มเรียนภาษาจีนตอนนั้นเลยก็ไม่มีละกันเพราะว่าหลังจากหนูไปอังกฤษหนูไม่ได้เรียนภาษาจีนอีกเลยก็คือหายไปเลยจบไปเลยเลยพูดพูดฟังอ่านเขียนไม่รู้เรื่องเลยค่ะคือหนูอะเรียนกับ เอ็น ที เนี่ยแหละค่ะแล้วหนูก็เออหนูหนูเรียนกับอาจารย์ที่จีนเลยซึ่งเป็นอาจารย์แกชื่อเอ่อชงเหล่าชื่อแกเป็นคนต้าเหลียนแล้วแกแบบน่ารักมากหนูหนูชอบหนูชอบอาจารย์คนนี้ว่าแบบแกน่ารักมากเพราะว่าแกแบบเหมือนแบบช่วยเราทุกอย่างอะแบบไม่ว่าหนูจะแบบมีการบ้านมาหนูต้องเขียน essay อะไรอย่างเงี้ยแกก็ช่วยแบบเหมือนแบบ support อะไรเงี้ยก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วคือด้วยความที่อาจารย์อายุแบบยี่สิบสี่อะไรเงี้ยแกก็ยังวัยรุ่นอยู่มันก็เลยแบบเข้ากับเราง่ายอะไรเงี้ยก็เป็นคน nice มากแล้วก็น่ารักมากสำหรับหนูนะหนูว่ามันเป็นคอร์สที่แบบเรียนสบายมากๆเพราะว่าครูที่หนูเรียนด้วยคือแบบน่ารักมากหนูหนูหนูชอบครูมากแล้วหนูก็รู้สึกว่าถ้าหนูได้มีโอกาสไปต้าเหลียนก็จะไปเยี่ยมเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาคนน่ารักแล้วเขาก็เรียนแบบเป็นกันเองมากอะไรเงี้ยคือครูก็คือมาตรงเวลาแล้วก็จบตรงเวลาแล้วก็เวลาเรียนก็คือถ้าเกิดว่าแบบมันมีฉุกเฉินอะไรเงี้ยเขาก็จะทดเวลาให้ตลอดส่วนเริ่มเรียนมันยุ่งยากมาอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมัน เขาสอนแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะสำหรับหนูอะ มันคือเขาก็แค่แบบเหมือนอะสอนศัพท์ก่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบเรารีบอะไรเงี้ยเราก็แบบอะข้ามไปเรียนพวก เอ่อ เอ่อข้อสอบเลยเพราะว่าหนูต้องสอบ เอช เอส เค ตอนนั้นแต่ว่า ด้วยความที่ตอนที่หนูเรียนที่เจียวทงอ่ะมันก็คือหนูก็ต้องมีภาษาจีนคอร์สคลาสภาษาจีนอยู่แล้วแล้วหนูก็ต้องเรียน grammar อะไรอย่างเงี้ยในคลาสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนูก็จะรู้ grammar จากที่เจียวทงพอมาเรียนกับที่นี่ที่ เอ็น ที ก็คือเหมือนไม่ต้องแบบ เรียกว่าไงอ่ะไม่ไม่คือเขาก็เลยไม่ได้มานั่งเจาะ grammar มากเขาก็จะเน้นศัพท์เน้นอะไรพวกเนี้ยค่ะเน้นศัพท์เน้นเอ่อ อ่านพูดอ่านพูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนเขียนอ่ะหนูว่าไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เพราะว่าหนูเป็นคนที่เขียนอ่อนมากแต่คือด้วยความที่แบบหนูหนูเน้นสอบเนาะหนูเน้นเรียนไปสอบอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ หนูก็เลยแบบเน้นทำข้อสอบเน้นทำข้อสอบไม่ได้มานั่งเรียนเขียนจริงจัง เริ่มเรียนภาษาจีนจริงๆจังๆเลยอะตอนสิงหาปีที่แล้วก็คือสองสองห้าหกสามใช่ไหมคะ ก็คือมาถึงตอนนี้ประมาณสิบสิบเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเริ่มต้นอะหนูตอนนั้นหนูต้องสอบ เอช เอส เค สามแล้วหนูไม่มีพื้นฐานอะไรเลยแบบหนูก็เลย แต่คือมันเวลามันไม่พอแล้วจะให้มันค่อยๆเรียนค่อยๆเรียนตั้งแต่หนึ่งสองไล่ขึ้นไปมันไม่ทันหนูก็เลยโอเคเรียนสามเลยตอนนั้นสำหรับหนูมันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าแบบคนไม่มีพื้นฐานอะไรเงี้ยค่ะมาเรียน เอช เอส เค สามมันก็ต้องมีศัพท์อะไรที่เราต้องแบบมันแบบมันนิวมากช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเรียนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เริ่มง่ายขึ้นง่ายขึ้นแล้วเราก็เริ่มแบบได้อะไรมากขึ้นจนกระทั่งเรา เออเพิ่งสอบ เอช เอส เค สี่ไปสองรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะผ่าน คิดว่าน่าจะผ่านอยู่เพราะว่าช่วงที่ทำม็อกก็ได้สองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบตลอดอะไรอย่างเงี้ย ภาษาจีนมันยากหรือเปล่าภาษาจีนมันแบบมันมันดูวุ่นวายมันดูยากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยอย่างหนูอะ หนูว่าภาษาจีนอะไม่ยากแบบโดยรวมอะนะ overall อะสำหรับที่หนูเรียนมาสิบเดือนอะ มันไม่ได้ยากแบบ มันไม่ได้ยากแบบเรียนไม่ได้ทุกคนมันไม่ได้ยากแบบภาษาแบบภาษาอาหรับอะไรเงี้ยหรือส่วนตัวหนูเคยเรียนภาษาเยอรมันมาตอนเด็กๆภาษาเยอรมันยากกว่าสำหรับหนูยากกว่าเยอะเพราะว่า grammar ภาษาจีนอะมันจะเหมือนภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษปนๆกันเพราะฉะนั้นแบบจริงๆ grammar มันไม่ซับซ้อนเลย grammar ง่ายมากแบบแทบไม่ต้อง เรา sense ได้ด้วยตัวเองด้วยซ้ำว่ามันควรจะต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันคล้ายกับภาษาที่เราใช้มากๆอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบโอเค ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนี้เท่าไหร่เอ่อแต่ว่าก็จะมีแค่เรื่องการเขียนใช่ที่หนูคิดว่ายาก ส่วนแบบพวกการออกเสียง accent อะไรอย่างนี้ก็ มันเป็นอะไรที่ pick ต้อง pick up ด้วยตัวเองอะแบบต้องฝึกนะคะเพราะว่าแต่ละเสียงมันก็จะไม่เหมือนกันตัว Z ตัว Q ตัว S ตัว ซี เอช อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ลองถามอาจารย์เขาดูก็ได้แบบเออออกเสียงยังไงคำนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบพอพูดบ่อยๆอะไรเงี้ยบ่อยๆก็จะได้เอง ไม่ต้องห่วง ไม่ได้ยากขนาดนั้น เรียนยังไงให้มัน effective เออหนูรู้สึกว่าหนูอะเรียนทุกวันมันเลยซึมซับเพราะหนูสำหรับหนูอะภาษามันคือการซึมซับมันคือการทำให้มันคุ้นชินนะคะเพราะว่าแบบ หนูสำหรับสำหรับหนูนะการที่เรียนแล้วมานั่งท่องศัพท์ท่องศัพท์ท่องศัพท์อะไม่ว่าจะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไม่ work สำหรับสำหรับหนูส่วนตัวนะคะเพราะหนูรู้สึกว่า พอหนูถูกบังคับให้ต้องมานั่งท่องนั่งจำอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเราบังคับอะเราบังคับตัวเองอะเราจะไม่อยากทำมันมันไม่มีใครชอบท่องศัพท์อยู่แล้วมันก็จะไม่จำต่อให้จำได้แต่มันก็จะลืมอะไรเงี้ยหนูก็เลยเลือกที่จะแบบ ทำตัวเองให้ชินการที่เรียนทุกวันเรียนเยอะๆแบบมีเจ็ดวันหนูเรียนไปแล้วห้าหกวันอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เหมือนแบบ ทำข้อสอบเยอะๆทำข้อสอบเยอะมาก เอช เค สี่ ทำ paper เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ เอช เค สาม ก็ทำเยอะมากแล้วก็เรียนศัพท์อะไรเงี้ยจากในข้อสอบเพราะว่าจริงๆแล้ว เอช เค สี่ มันก็พันสองร้อยคำแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เยอะพอสมควรพอเราเรียนไปเรื่อยๆผ่าน paper ไปเรื่อยๆมันเหมือนกับเราผ่านตาทุกวันเราก็เห็นทุกวันเราอะไรคำไหนไม่รู้เราก็ถามอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบปุ๊บ พอคำนี้ไม่รู้พอเราถามปุ๊บเราก็จดจดเสร็จปุ๊บเราก็โอเคก่อนเรียนครั้งหน้าเราก็มาอ่านทวนรอบสองรอบอะพอไปครั้งหน้าเออมันจำได้จริงๆแบบไม่ต้องพยายามเลยแบบหนูไม่ต้องมานั่งท่องทีแบบ เป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงหนูไม่ต้องหนูแค่แบบเรียนไปเรื่อยๆให้มันซึมซับเข้าไปเองแบบเรียนแบบสบายๆเสร็จปุ๊บก็อ่านทวนรอบสองรอบแล้วมันก็เข้าไปเลยมันจำได้เองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ติดที่เจ้อเจียงกับเซี่ยงไฮ้เจียวทง
อืม
หนูหนูว่าการเรียนออนไลน์อ่ะคือหนูว่าคนอคติมากเกินไปจริงๆนะเพราะว่าแบบ คือจะพูดว่ายังไงดีอ่ะมันเหมือนกับว่าคือมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบในการเรียนหรือแบบในสภาพแวดล้อมในชีวิตเราอะไรเงี้ยค่ะสมมติช่วงนี้มันมีโควิดอะไรอย่างเงี้ยในเมื่อมันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเรียนออนไลน์แล้วเราจะทำยังไงให้มันเรียนแล้วให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุดเพราะว่าแบบถ้าเกิดว่าเรามาแบบไม่เรียนไม่เรียนไม่เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือเสียเวลาไปเปล่าๆเพราะการจะออกไปเรียนตัวต่อตัวมันมันไม่ได้มันทำไม่ได้อยู่แล้วช่วงนี้
อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วการเรียนออนไลน์ถ้าคิดจะเรียนจริงๆอ่ะมัน
อืม
work นะสำหรับตัวหนูเองอ่ะหนูชอบหนูอะชอบนะเพราะว่าหนูรู้สึกว่า หนูไม่ต้องออกจากบ้านไงเพราะบ้านหนูไกลเลยค่ะเพราะปกติอะหนูนัดครูติวเตอร์อะเวลาในกรุงเทพแล้วบ้านหนูอยู่นครปฐม ซึ่งแบบหนูก็ต้องตื่นมาอาบน้ำนู่นนั่นแต่งตัวแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็จะใช้เวลาเยอะแล้วกว่าหนูจะไปกว่าหนูจะกลับอะไรเงี้ยคือถ้าแบบไม่ไม่ได้ออกไปหาเพื่อนหรือไม่ได้มีธุระอื่นหรือแค่ออกไปเรียนในชีวิตขี้เกียจอะไรเงี้ย ก็เลยแบบถ้าเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยมันก็มันก็ work อยู่ 我觉得你们可以的，所以加油。
ค่ะ